เฉิด เธอมาทำไม
เฉิดคุณมาทำไมครับ ที่เกิดอะไรขึ้นน่ะคุณบาดเจ็บเหรอ
เจ็บเหรอ ถ้าคนที่เจ็บคือฉัน ฉันก็ยอมรับได้ แต่คนที่เจ็บคือครอบครัวของฉัน ทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
อะไรเธอพูดอะไร
เดี๋ยวก่อนนะเฉิด ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ตามแต่ผมขอให้คุณหยุดก่อน ตอนนี้ร่างกายของยอดอ่อนแอมากถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อเด็กในท้อง
แล้วอันตรายที่เกิดขึ้นกับฉัน กับแม่ของฉัน กับน้องชายของฉันน่ะ แม่ของฉันหัวใจวายตายฉันก็เกือบโดนกรีดหน้า น้องชายฉัน ก็โดนตีจนเกือบปางตาย คุณทำแบบนี้กับครอบครัวของฉันเพราะอะไร
ฉันเป็นอะไรมากหรือเปล่า
นี่ยังตีหน้าซื่อเป็นนางเอกอยู่อีกเหรอ ใครๆเขาก็พากันเกลียดฉัน บอกว่าฉันเนี่ยเป็นนางมารร้าย ทั้งๆที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของคุณน่ะ
เดี๋ยวนะฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เธอหยุดพูดเรื่องบ้าๆได้แล้ว
คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปนั่น ไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวรู้เรื่องชู้ ไม่ได้เป็นคนส่งคนมากรีดหน้าฉัน ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นสิ
พอได้แล้วเฉิดอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้เลย
ทำไมทุกคนถึงบอกให้เขาหยุดทั้งนั้นที่คนที่ไม่หยุดมันไม่ใช่ฉัน ตัวรู้ไหมว่าพวกมันพูดว่าอะไร ฮะ มันบอกว่าที่จะกรีดหน้าเขาเนี่ย พอเขาไปแตะต้องของสูงไงตัวถึงต้องเจ็บแบบนี้อ่ะ
ยอด ไม่จริงใช่ไหมครับ
ไม่จริงไม่จริงนะนายอดไม่ได้ทำทำไมทุกคนมองหน้าฉันแบบนี้ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ ทำไมถึงไม่เชื่อฉันนะฉันไม่ได้ทำนะยอดไม่ได้ทำจริงๆนะนะ เชื่อยอดสิ
ถ้าทั้งหมดที่คุณพูดเป็นเรื่องจริง ผมรับผิดชอบเองครับ
นะยอดไม่ได้ทำเชื่อสิทำไมไม่มีใครเชื่อ ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ
หยุดยอด ยอดครับ พอได้แล้วยอด
เชื่อฉัน
ยอดครับผมบอกให้หยุดได้แล้วไงยอดหยุดยอด
เชื่อสิ เชื่อฉันบอกให้เชื่อไหมเชื่อฉันสิฉันไม่ได้ทำ
ผมบอกให้หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้วครับยอด เลือด เลือด
ลู
ยอด ไม่เป็นไรครับยอด ไม่เป็นไรยอดไม่เป็นไรนะยอดยอดใจเย็นครับ ยอด หมอ หมอหมอหมอครับ หมอ ยอด
ตัวทำอะไรลงไปเชิด
ยอดใจเย็นๆครับยอด ยอด